สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงจะพาไปลองทำ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน แบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวดู อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีพริกแกงเผ็ด น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกแดง ใบมะกรูดซอย กะทิ1กล่อง และก็ปลาเนื้ออ่อน พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลา กระทะร้อนแล้วกะทิใส่ไป ตามด้วยพริกแกงเผ็ดเลยใส่ไป น้ำเปล่านิดหน่อยเราไม่มีหางกะทิใช้น้ำเปล่าแทน พริกแกงหอมได้ที่แล้วเราก็ปรุงรสเลยน้ำตาลปี๊บใส่ไป น้ำปลาใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน แล้วก็ตามด้วยปลาเลย เอาละหลังจากเราเคี่ยวปลาจนสุกแล้ว แล้วก็ปรุงรสให้ได้ตรงตามความต้องการ เราก็ใส่พริกแดงลงไป ใบมะกรูดซอยลงไป แล้วก็ปิดแก๊สเลย เสร็จ เอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน แบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว หากชอบ ก็ไปลองทำดู ทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง ก่อนจากกันวันนี้ลุงก็ขอฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยเด้อ ลุงจะได้มีแรงบันดาลใจ ทำคลิปใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย